บทสวดธรรมจักรกับป่าวัฒนสูตรเอวอมเนสูตังเอกังสมยังพระกวาภารานาสียังวิหารติอิติปาสต,าเตสะเตนสเตนะมิะมีาทายเตระโคพระาวตาปาัจจาวักขีเยภิกขูอามันเตเสเทวเมภิกขเวอันตาปะพะชิเตน,นะนาเซวิตัพายโยยายัง กาเมสุก,กามะสุรักสุข,ขันลิกาโนโยโคโหีนโนคัมโมปุชุดทะชะนิโกอานะริริโยอานาธสันหิตโตโยยายังอัตตะิกิละมะธานุโยโคทุโคอานะริโยธาอาณาสันหิตโตเอเตเตพิขเวอุ โกอันเตอ,อนุปปัคขมโบมัชิมาปฏิปทา,าทาตาทาถา,าเตนะาอภาิสัมพุทธ,ธาจาักขุกรณียานะกรณีอุปสมยา,ยาอภินญายะสัมพุทายานิพานายะสังวัตติกัตตมาจาสาภิคขเวมัชิมาปฏิปทา ตถาขาเตนะอภิสัมพุทธาจากคูุกรณียานากรณีอุปสะมายะอภินญญาสัมสัมพทธายะนิพานายะสังวัตะติอายะเมวะอาริโยอัทถังกิโกมะโคเสยยาทีถังสัมมาทิฏฐิ สัมมากสังโฆสัมมาสัมวาจาสัมมากัมมั Jah นโตสัมมาอาชโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิสัยยังโขสาภิกขเวมะชิมาปฏิปทาทะตถาตะคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปปสมาญาอาภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อีทังโปะนาะพิขเวทุกครังอริยสัจจงชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารานามปิทุกครั้งโสกะ ปะริเทวะทุกขะโทมะนัสุปายาสาปิทุกขาอัปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุโขยมปิดชังนะละาภติตมปิทุกขังสักขิเตน,นะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอีทางโขปันนะภิกขเวทุกขะสาหมทะโยอริยสัจจังยายัาตันหาโปูโน ภพิกานันทิราคาสาหัสตาตาระตะัตะ,ตะรตะตะัตราพินันทินีเสยยาทีทางกามตันหาภวตันหาปีภาวตันหาอีทางโขงปันนะพิกเขเวทุกขะนิโรโทโอริยสัจจังโยสัตัสตัสสาวเยวาตันหายาอาเสสว,วิคาวิราคานิโรโทโ จาโคปาธินิสันโคมุติอาาลายโยอิทังโคปนาพิกขเวทุกขะนิโรทะ มีนีปฏิปทาอริยสัจจังอายเวมาอาริโยอัฏฐานขิกโกมาโคเซยะติทางธรรมาทิสัมมากัสปุสัมมาวาจาสัมมากรมมนโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานันโนสุเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุทปาธะอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิยาโลโกอุทปาทิสังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมพิขเวปุเพอนุสูเตสสธรรมเมโสจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิยาโลโกอุทปาทิสังโฆอุทปาอุทปาทิตังโขปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโกอุทปาทิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโกอุทปาทิตังโกปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังประหัตตับ พันติเมภิกขเวปเุเพอนันโนสูเตสุธรรมโุจากขุงอุทาปาทิยานาอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิยา,า,า,าโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทางทุกขสดมมุทโย อริยสัจจังบาหีนันติเมพิขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงูทัปปิยานังูทัปฏิปัญญาทัปปิวิชาวทัปปิยาโลโกทัปฏิอีทางทุกข์นิโรโทอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงูทัปปิ ยาณังอุทปาิป <studio> ัญญาอุทปาิวิชาอุทปาิอารโกอุทปาิตังโฆปาฏิทังทุกขะนิโรธอริยสัจสัจฉิกาตาพันติเมพิขเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอาทุปาธิอุทปาธิยาณังอุทปาิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาิอโลโกอุทปาิตังโฆอุทปาธิ ปาทีนางทุกขานิโรธอริยสัจจังฉัตสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนันทุสุเตสุทมเมสุจักุงอุทาปาธิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขานิโรธคา,ามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันทุสุเตสุทมเมสุจักุงอุทาปาธิ ญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวทปาธิอาโลโกอุทปาธิสังโฆปฏิสังทุกขานิโรธาคามิณีปฏิปัทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาวทปาธิอาโลโกอุทปาธิสังโฆปะนิทังทุกขานิโรธาคามิณีปฏิปัทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพัก พิขาวเวปุเพอ,อนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาวอุทปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวะกีวัจะเมพิขาเวอิเมสุจัสุตุอริยสัจเจสุเอวันติปริปวัถังวทาสาการังยาถาภูตังยาณทัศนังสุวิสุทธังอาหะอาโหสิ นวตาวาหังพิขเวทะเสวเกโลกเกสามาระเกสรม,มเกสัตสามานะรามานิยาปาชชายาสเทวามานุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิญาพิสัมพุโทโธปัญจปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมพิขเวอิเมสุจะสูตุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัฏถังวาทะ สาสารายาทาปูตังยานาทัสนนางสุวิสุทธังอาโหหิอะโห,โหสีอะทาหังพิกเวสวะเทวเกโลเกสัมมารเกสรมเกสัตสามานะ พามารามนิยาปาชายาสะสาเทวามนุษายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธป,ปัจจัญญาสิงยานันจาปนณเมทสนังอุทาปาทิวอากุปาเมวิมุติอายามันติมาชาตินทัทีิฐานนิปูน,นับ ปุนัพภะโวติอิทะัมะโวจะภะคะวาอัตตามานาปัญจวะคียาพิขูภะควันโตภาสิตามอาภินันทุงอิมันมินจะปะนะปะนะเวยยาการนาสะเหมิงพันยามานีอายัตมะโตกนทันทัด ยะัศะวิระชางวีตมามลังธรรมจักขุุทาปาิยายังกกินจิสมทุทายาธรรมมางสัพพันตังนิโรธาธรรมมันติปวัตติปวัตติเตจพักวตาธรรมะจักเกกุมมาเทวาสัทธามนุสาเวสุง เอตามภควตาภาราณสิตัองอิจิปัิอิสิปะตะัตตเนมิทามิคาทาเยอนุตรังธรรมะจากกลางปัตติตัองอปติวัตติยังสมานีนาวารามานีนาวาเทเวนาวามาเรนาวารม,มุนาวาเกสนาจิวาโลกัหมินติกุม,มานัง เทวานางสัตว์ทางสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตธรมนุษย์สาเวสุงจาตุมหาราชิกานาง เทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัตทมนุสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตทมนุสาเวสูงยามาณงเทวานางสัตว์ทงสุตวาตูสิตาเทวาสัตทมนุสาเวสุงตุสิตาวานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัตทมนุสาเวสุง นิมาราตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปาระนิมิตะวะตะวัตตีเทวาสัตธามนุษาเสาวสุงนามะนาระนิมิตะวะสะวะตีนางเทวาสัตว์ทางสุตวารามายกาหิกาเทวาสัตธามนุษาเสาวสุงเอตัมภะขวตาภารานาสียง่งอิสิปะอิสิปะตะ เนเนมิะทาเยอนุตารังธร,รมาจากปะวะตตปะัติตังอปะติวัติยังสมะเนนะวารามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวารามุนาวาเกนะจิโลกัสัมมิน,นติอิติหงังเตนะนาเขนะแต่เตนะมะหุดเตนะยาวะรัมมะโลกาสัตโตอะ พุกคัดคัดชิอัจจจะทะสะส,ะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอป,ปันมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสีอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัถโคภะคาวาอุทานังอุทานีสีอิอัญญาสี วะตโะตโกนทันโยัญยามสีวะตโพโกน <c oughs> โกนทันโยติอิติหิหังอายัสมาโตโกนทันยัสอัญยโกนทันโยเตวะนามังอโหสีติก้าวพุทานุสติ อิติปิโสพระกวาระหังสมาสมุทโววิชาจรณะสัมปโนสุขโตโลเกวิทัวนุโตโรภุริสธรรมะซาระธีสาธาเทวมนุสซานางพุทโตพระกวาติสิบธรรมานุสติสวากาโตภะกวปตาธโมสันติโกอกาลิโกเอปัสโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตะพูิญญูหทอิตีสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆ ยายาปฏิปันโนพระกวโตเศร้าวกสร้างโคสามีจะปฏิปันโนพระกวโตเศร้าวกสร้างโคลญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสะปุคะลาเอสาะพระกวตโตเศร้ากสร้างโคลเนยโยเหนยโยทักขิเนยโยอันชลีการนีโยอนุตารังบุญญาเขตังโลกัสสติสัตวาสิสัตวพุทธะตานัง โอสถางอุตมังหวรังหีตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนาโซถินานัดสันตุปัตถวาสพเพทุกขาวูเปสเมนตุเตสักกตวาธรรมมารตนางโอสถางอุตมังหวรังวาริลาหูปะสมานางธรรม,มเตเชนาโซถินานัดสันตุปัตถวาสพาเพ พยาวูปาสเมนตุเตสักกตวาสังคารตะนาง โอสะถังอุตมัหัวรังอาหูเนยยงปาหูเนยยงซังคาเตเชนาโซธินานัดสันตุปัตถาวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเตส,สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานั่งจัตุสัจจาสปังระสังเยปวิสุนราสภาตันทังกราชโยพุทธาทุวิสตินายกาพุทธา นายกาสัพเพปิตาไม่หังมัตเตเกเตมุนิสาราซีเซปิโตไม่หังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปิโตไม่หังอุเรศภาคุณากรโหาทาเยเมียนุรุโตสารีพุทโธจาทกิเนโกนทันโยปิภาคาสมิงโมคาลานุจวาเมเก ทักขีนนสวันนี้ไม่ั้งอาสุงอานันทาราหลากาสปูจะมาหานาโมภาสุงวามส้มตะเกสโตปฏิภาเกษิมุสุริโยปะวะประพังกรโรนิสโนสิริสัมปันโนโซปีโตมุนีปุงกโวกุมารกาสปูเทโรมเฮซีจิตรวาตะโกโซไม่ทั้งวัฒนีนิจังปิทาสีคุณากัโรปูนงคขลิมาโลจาวบาลีนาทศีวลีเทราป่จัยเมชาตานาลาเตจิลกาะมะ เซซาสิติมหาเทราวิชิตาวชนสาวกายเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชินรสาสลันตาสิลเตเชนังคมังเกสุสันทิตารัตนังปุรโตราสิทักิเนเมตสุตกะรัชคังปะวะปัชโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังคันธโมราปริตันจ่าอาทานันทิยสุตกังฮากาเซชิตวันนงอาสีเซซาปะกริสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปะกรรลังกตาวาเตปิชาทิสันชาตาภายรัชชมุปตะวาอาสีอาเซสาวินยังเันตัวชนะ อนันตชินเตย์เชสาวัชโตเมสกิตเจนัสธาสัมพุทธปัญชเรชินบัญชชินปัญชรามาชัมหีวิหารัตังมหิตาเลสตาปาเลนตุมังสะเพเตมหาปุรสาสภาอิเจปมันโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตูปัตถาวุธามานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรมานุภาวปาหรือตัวรามิชินปัญชเรติ14บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมิตาสาวุพันตังซีเมขลังอุทิตโคราสสะเซะมารังธานาธิตมมามวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชายามังขลังคลานิมาราติเรกามามาภิพุชิตาสภารติง โครัมปนาละวะกะมะัขามมะทะัทะยะขังคันตีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชะยามังขาลานีนาลาคิริงคะชะวะรังอติมัตตะภูตังพะทาวกิจกะมะสานีวัะ สุทารุนันตงังเมตตัมภูเซกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยามังคลานีออกิตาคขะเมติหัตถสุทารุนันตงังทาวันติโยชนะปะทังคุลีมาและวันตังอิทธีพิสังขาตะมะโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชชยามังคลานี กาตวานากาถามุทะรังอิวะคับพินียาจินยายะทุทะวะจะนางชนะกายะมเชตันเตนาโซมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาผวันตุเตชยมังคลานีสัจจังสัจจังวิหายามติสัจจกะวาทะเกตุงวาทะ พิโรปิตามนามานาังอติอันทาภูทางปัญญาปาทีปาชาละชลิโตชิตวะวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานีนันโทปะนันทาูชาชะคังวิภูทางมาหิตทิงปุตเตนิทุเถระผูชาเคนะทามะปะปะันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวะวามุนินโท ันเตชชาปวันตุเตชยมังคะลานีทุกคาหาทิถิผูชะชะเคนาะทุถักถาหาทหัดถังรำมังวิสุทธิชุติมิทิพระกาพิธานังยานาคาเทนาวิชินาชิตว,วามุนินโทตันเตชชาปวันตุเตชยมังคะลานีเอเตปิพุทธะชยมังคะลาอัตถาคาถา,า,าวาโยวา โนทิณถิเนสรเตมตันตีหิตตวานเนกะวิวิธานิจุปัฏทะวานิโมขังสุขังอาทิคเมยานโรลับลาปัญโยมหากรุณะมหาการุนิโกนาโถหิตายสัพพะปานินางปุเรวาปุเรวาปารมีสัพพาปัตโตสัม โพธิมุตโตเอเตนะสัจวัตเชนะโหนตุชยมังขลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานางนั้นที่วัฒโนเอวังตะวันวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาปราชิตาปัลังเกสีเซปัทาวิโปคะเรอาพิเซเกสัพะพู้ทานังอาขับปตโตปะโมทติสุนักขันตังสุมังขะลางสุป,ปะ พาตังสูหุถิตังสุขโนสุมูหุโตจะสุยักถังประรัมมะจาริสูปทักขีนางกายะกรมมังวาจากรรมมังปะทักขีนางปะทักขีปะทักขีนางปะนันปะโนกรมมังปะนีทีเตปัทขีนาปทักขีนานี้แัตวานัละพันตันตัเทปัทขีนีพะวันตุ สัพพมังค์ลังรัก <aún> ข <yelled> ันตูสัพพะเทวตาสัพพานุภาเวนัสธาสุธีพระวันตุเตาวันตุสัพพมังค์ลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสุธีพรวันตุเตภวะขันตูสัพพมังค์ลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสธาสุธีพระวันตุเตสิบห้า ปฏิทนาคาถาปฏิทนาคาถายะเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคเรโพทิคเรตาหิงตะหิงตาธรรมะธานีนาภวันตุภุชิตาโซทิงกโรเตถาวิหา ระมันทะเลเทราจามัชชานาวกาจพิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสากาคามาสาเทสานิขมาจะาอิสราส,สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภูชายเยปีอันทะสัมภาสวะสังเสธชาตาอัถวปะปาธิกานานินิยะ นิกางธรรมมหวรังปฏิจเตสัพเพปีทุกขัสะกโรุณตูสังขย่งธาตูจิรังสตังธโมธรมัสสราจะปุคลาสังโคโหตุสัมมคัวูจะสัมมะสัมมาโควะอัตถายาจะหิตายาจะอัมหิรักขโตสัตธโมสัมเพปีธรรมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมมาอริย ปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปีปานิโนพุทธาศาสนีธรรมมาธาารังปะเวชันโตกาเลเทโวบาวัสสตสตูวุธีภาวายาสตานางสมิตชังเตนุเนทุเมทนิงมาตาปิตาจะอาก,กระช่งนิจจังรักขันติปุตตะกลางเอวังธรรม เมนาราชาโนปชังรักทันตุสัมพทา16เทวตาอูยะโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจานิทุกขาพยาปตาจานิภพร,พรยา โสกัปตาจานิสโสกาโหตุสัพเพปปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุยะสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสพปสติสิทยาทานังทัสสันตุสัตถยาศีลังรักขันตุสัพปทาภาวนะพิรตาโหตุขัดฉันตุเทวตาคาตาสิบเจ็ด สุมังสุมังคนคาถาโหตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพระเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตูนิรันตรังโหตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพระเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตูนิรันตรัง โหนตูสพพธาสุมังขลังรักขันตูสพพธาเทวาสัพพาสังฆานุภาเวนาโตรทีโหนตูนิรันตารางสพเพพุทธาปลปตาปันเจการน,นจาย,ยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขันพันธามีสัพป,ปโสมสพเพพุทธาปรลปตาปันเจการน,นจาย,ยังพลังอรหันตานันจเตเชนารักขันพันธามีสัพปโสมสพเพพุทธาปรลปตาปันเจการน,นจาย,ยังพลังอรห อรหันตานั้นจะเตชนารักขันพ ah ันธามีส ah ัพโสสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนารักขันติพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปลปตาปัเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชนารักขันพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปลปตาปเจกานั้นจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนารักขัน พันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปะปะปตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามีสัพพโสสัพเพพุธาปะระปตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปะระปตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามีสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงแห่งการบูชาพระนารายด้วยการสารยายบทสวดพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านางสาววสมนบุริลวานอีกิ่งพรภัทรธีรัตนพัทร และครอบครัวของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทพทั้งหลายได้โปรโดอนุโมทนาในการสวดสัทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอํานวยพรใ,ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐีริยยอดเศรษฐีเหรีอยญไวมงเหรียญไวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลท,งทั้งพุทธ่สามสิ่งสร้างขึ้นได้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระผิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทิน Thanks <laughs>